ในกรณีที่เราเจอรถถังไฟข้าง แล้วเราก็จะทำเป็นรูปปลาให้ได้ ก็ไฟข้างก็คือสีเหลืองจะเป็นรูปรถถัง แล้วก็ ตัวที่เหลือมันจะอยู่ด้านข้างแทนที่จะอยู่ด้านหน้า ปกติมันจะมาอย่างนี้ทั้งสองฝั่ง เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือ ขึ้น ซ้ายลง ซ้าย ขึ้น ซ้าย ซ้าย ลง ก็จะกลายเป็นรูปกากบาทหรือบวก เพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมก็คือเราจะไม่ทำด้านนี้ เราจะทำด้านที่ไม่ใช่สีเหลือง ด้านไหนก็ได้ ด้านนี้ หรือด้านนี้ก็ได้ ก็คือขึ้น ซ้าย ลง ซ้าย ขึ้น ซ้าย ซ้าย ลง อ่ะก็ยังเป็นรถถังอยู่ แต่คราวนี้มันเป็นรถถังด้านข้าง บางทีจะเป็นรูปปลาเลยก็ อ่าเราก็แก้รูปปลาได้เลย แต่ว่าถ้ากลับมาเป็นรูปรถถังด้านข้าง เราก็ทำอีกครั้งหนึ่งก็จะได้รูปปลาทันที ขึ้น ซ้าย ลง ซ้าย ขึ้น ซ้าย ซ้าย ลง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้รูปปลา เราก็แก้ปัญหาแบบรูปปลาต่อไป